ปิดเสียงเมื่อกี้คุยกัน บรรยากาศดีไหมเอ่ย นี่ก็ตัด เดี๋ยวจะทำไฮไลท์ให้ดูนะคะ ตอน มีทำไฮไลท์ไปแล้วค่ะ แก้วโหลดขึ้นไปแล้ว บรรยากาศดีๆค่ะ หญ้าหกหน่อย ขอบคุณนะคะ คุณสะเดาขอบคุณคุณจิราพร ใครเข้ามาอีกเอ่ย เดี๋ยว พี่ติ๋มเก้าเก้า พี่พรไพศาล ขอบคุณนะคะ พามาดูบรรยากาศทุ่งนาจ้ะ เขางามงามปีนี้ กำลังจะใส่ปุ๋ยค่ะ เอาปุ๋ยมาใส่ สามีก็เลยตัดยาก่อน ตัดยา ตรงนี้มันไม่มียาแล้วค่ะ เขางามจนเนี่ย ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อ มันเน็ตไม่ค่อยดีค่ะ มันหมดวันแล้วดา ก็เลยจะขึ้นไล่แค่ สิบห้านาทีเดินไปถึงลมนี่ค่ะ น้ำไหลหลายค่ะ พี่พรไพศาล หมด มันหมดวันแล้ว ต้องเติมเน็ตค่ะนี่ เน็ตจะหมดละ บอกให้เติมก่อนวันที่แปด วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวกลับไปจะไปเติมเงิน น้ำหลายหลาย บรรยากาศดี เขางาม ห่อมะม่วง ห่อขนม มากินค่ะ มันถ้าไม่ตัดคะน้ามันก็รก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา แม่แก้วไม่ได้เอาแว่นมาค่ะ แม่แก้วขึ้นไปงั้นแหละ อยากให้ดูบรรยากาศเนาะ น้ำฝนค่ะฝนตกแรงสาม สามวันน้ำเต็มนาเลย ฝนดีมากเลยปีนี้ ไม่รู้ว่าจะท่วมไหม แถวปักธงชัยน้ำแตกแล้วเนาะ น้ำป่าไหลหลาก น้ำเหมืองเป็นสีแดงเลยค่ะ ไหลมาตามเหมืองน่ะเป็นสีแดงเลย อันนี้น้ำฝน น้ำฝนมันจะอยู่ในนา น้ำ น้ำเหมืองมันจะเป็นสีแดงค่ะ นาไม่แก้วติดเหมือง ติดเหมืองติดเหมือง ตรงนี้งามงามเนี่ย สิบสี่สิบสี่นาทีละ อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที ไม่ให้ดูน้ำเหมือง <coughs> น้ำเหมืองเป็นสีแดง <coughs> น้ำเหมืองเป็นสีแดงเลย นี่ข้าว นี่ข้าวอันนี้ข้าว ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว จะทำไฮไลท์ไว้สักไฮไลท์หนึ่งเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ ท้องฟ้างามงาม มาชมบรรยากาศทุ่งนาจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ